โทนเนอร์ตัวดังของ Kiehl's นี้มีจุดเด่นในเรื่องของการช่วยทำความสะอาดใบหน้าได้อย่างหมดจด โดยเข้าชะล้างสิ่งสกปรกที่หลงเหลืออยู่บนใบหน้าได้อย่างล้ำลึกถึงรูขุมขน ส่วนผสมที่ใช้เป็นดอกคาเลนดูลาสูตรเฉพาะของแบรนด์ ที่นอกจากจะช่วยทำความสะอาดแล้ว ยังให้ความอ่อนโยนช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นกระชับรูขุมขน อีกทั้งยังปรับสมดุลของผิวเนื้อโทนเนอร์มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนชาไม้ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วแห้งไวรู้สึกได้ว่าผิวแห้งสบายไม่เหนอะหนะใบหน้าสะอาดขึ้นสิวอุดตันน้อยลงเมื่อใช้เป็นระยะเวลานานค่ะ อีกสูตรหนึ่งจาก Some By Mi แบรนด์ที่สุดแดนจะโด่งดังจากโทนเนอร์ขวดสีฟ้าที่มีจุดเด่นในเรื่องของการลดสิวอุดตันและให้ใบหน้าดูขาวใส โดยขวดสีแดงสูตรนี้ใช้สารสกัดจากหอยทากดำที่ช่วยบำรุงผิวให้กลับมาแข็งแรง เหมาะกับผู้ที่กังวลเรื่องรอยหลุมบนผิวหน้ารวมไปถึงริ้วรอย เพราะช่วยเน้นการฟื้นฟูผิวที่ขรุขระให้ค่อยๆเรียบเนียนมากขึ้นเจาะลึกในเรื่องของปัญหาสัญญาณริ้วรอย รอยแผลเป็นรอยสิวและหลุมสิว อีกทั้งยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รอยแดงให้ดูจางลงรู้สึกได้ว่าผิวหน้ามีสุขภาพดีมากขึ้น ใช้ได้กับทุกสภาพผิว อีกหนึ่งโทนเนอร์ที่ไม่อยากให้พลาด โดยเฉพาะผู้มีปัญหาสิวหรือผิวมันที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย เพราะมีความอ่อนโยนด้วยส่วนผสมจากลาเวนเดอร์ที่ช่วยปรับสภาพผิวให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะ ทำความสะอาดผิวได้ดี โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวหรือกระตุ้นให้ผิวผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้รูขุมขนดูกระชับ ลดการอักเสบหรือแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน พร้อมทั้งยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่เพิ่มความละมุนให้กับใบหน้า ปราศจากแอลกอฮอล์มีกลิ่นหอมอ่อนๆของลาเวนเดอร์ช่วยให้ผ่อนคลายได้ดี หากใครเป็นแฟนๆศิลปินเกาหลีคงคุ้นตากับโทนเนอร์ดังสูตรนี้ เพราะสมาชิกวงบอยแบนด์ดังระดับโลกอย่าง EXO ยอมรับว่าใช้ดีช่วยให้หน้าเนียนใสมากขึ้น ความพิเศษของโทนเนอร์นี้อยู่ที่การใช้ส่วนผสม Heartleaf มากถึง 77% ช่วยให้ที่ช่วยทำความสะอาดผิวพร้อมทั้งมองความอ่อนโยนให้ผิวนุ่มขึ้น เมื่อใช้เป็นประจำแล้วพบว่าทำให้ผิวหน้ากระสว่างขึ้นรู้สึกได้ว่าใบหน้ามีความเต่งตึง ดูฟูอิ่มน้ำช่วยลดสิวอุดตันและปัญหาผิวที่ไม่เรียบเนียน เนื้อโทนเนอร์มีกลิ่นหอมอ่อนๆให้ความผ่อนคลายได้ดี สำหรับผู้ที่มีผิวแห้งผิวบอบบางหรือรู้สึกได้ว่าช่วงนี้ผิวไม่ค่อยแข็งแรงและขาดความชุ่มชื้นจากความเครียดหรือมลภาวะเราขอแนะนำโทนเนอร์จาก Fresh ขวดนี้ที่มีส่วนผสมของสารสกัดเข้มข้นจากผลกุหลาบที่มีคุณสมบัติในการเติมน้ำให้กับผิวและปรับสภาพผิวให้ดูกระชับ ทำให้โครงสร้างผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมอื่นๆทั้งกลีบกุหลาบในขวดที่ช่วยในการทำความสะอาดผิว สารสกัดจากใบแองเจลิก้าและกรดไฮยาลูรอนที่ล้วนแต่มอบความฉ่ำให้กับใบหน้า รู้สึกได้ว่าผิวแข็งแรงและอุ้มน้ำได้ดี ความพิเศษของโทนเนอร์นี้อยู่ที่ส่วนผสมปราศจากแอลกอฮอล์ไม่ทำให้รูขุมขนกว้างและผสานการบำรุงด้วยส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์และส่วนผสมที่มีส่วนช่วยในการลดสิวอุดตันเช็ดคราบสิ่งสกปรกและสิ่งตกค้างที่ยังหลงเหลืออยู่บนใบหน้าให้ผิวใสเรียบเนียน นอกจากนี้ยังช่วยเตรียมผิวให้พร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนถัดไปเมื่อใช้เป็นประจำสังเกตได้ว่าสิวอุดตันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน อ่อนโยนต่อผิวไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองง่ายแต่ข้อสังเกตคือมีน้ำหอมควรใช้ในปริมาณเล็กน้อยหรือทดสอบในบริเวณเล็กๆก่อนใช้จริง โทนเนอร์จากแบรนด์สกินแคร์คุณภาพดีที่แม้แต่ดาราดังอย่างทรายเจริญปุระยังเอ่ยปากชมว่าช่วยให้ผิวสวยและกระชับรูขุมขนได้ดีสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของแบรนด์ที่ช่วยในเรื่องลดความมันของใบหน้าหลังเช็ดทำความสะอาดแล้วรู้สึกได้ว่าผิวสะอาดเรียบเนียนมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลงลดปัญหาสิวอุดตันและขจัดปัญหาผิวต่างๆปรับสภาพผิวหน้าให้มีความสมดุลมากขึ้นเมื่อใช้เป็นประจำแล้วรู้สึกได้ว่าผิวมีความมันน้อยลง มีความยืดหยุ่นมากขึ้นใบหน้าดูกระจ่างใสมีออร่าเหมาะกับผู้เป็นสิวและผิวมันง่ายค่ะ โทนเนอร์สุดฮอตจากประเทศเกาหลีใต้สูตรนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวบอบบางหรือระคายเคืองก็สามารถใช้ได้เพราะผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วว่ามีความอ่อนโยนสูงช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกบนผิวหน้าได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งมอบความชุ่มชื้นกับผิวด้วยกรดไฮยาลูรอนและเซรามายด์อันเป็นส่วนผสมสำคัญหนึ่งที่ช่วยให้ผิวมีความแข็งแรงสามารถอุ้มน้ำและให้ใบหน้าดูฉ่ำอิ่มฟูมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยปรับสภาพผิวขจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้าและปรับสภาพใบหน้าให้พร้อมกับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ โทนเนอร์เวชสำอางจากแบรนด์ไทยที่น่าสนใจตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสูตร4นิ้วหนึ่งเพราะให้ผลลัพธ์ได้ดีในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิวช่วยลดสิวอุดตันสิวผดให้เล็กและมีปริมาณน้อยลง นอกจากนี้ยังช่วยทำความสะอาดผิวลดความมันช่วยกระชับรูขุมขนและปรับผิวให้ดูขาวใสโดยมีส่วนผสมสำคัญมากมายที่อัดแน่นในขวดทั้งส่วนผสมที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียส่วนผสมลดการอักเสบและให้ผิวขาวกระจ่างใสพร้อมทั้งวิตามิน B3 และวิตามิน E ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าอ่อนโยนสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ด้วยราคาที่ใครๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้อีกทั้งผลลัพธ์ที่ช่วยให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้นทำให้โทนเนอร์จาก Oriental Princess ขวดนี้จึงครองใจใครหลายคนที่กำลังมองหาโทนเนอร์ทำความสะอาดผิวพร้อมปรับสีผิวไปในตัวด้วยส่วนผสมจากวิตามินซีในระดับที่เข้มข้นพอดีทำให้ผิวหน้ามีความสว่างและดูเปล่งปลั่งมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยทำความสะอาดและขจัดสิ่งสกปรกที่ติดค้างอยู่บนใบหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งเมื่อใช้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆในซีรีส์วิตามินซีเดียวกันแล้วยิ่งทำให้ใบหน้ามีออร่ามากขึ้นค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด